สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงพักเที่ยงนะคะ พักเบรกนะคะ หลังจากที่ ทำกิจกรรมนะคะ ในช่วงเช้านะคะ เสร็จนะคะ เราก็จะพักเบรกพักเที่ยงนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องๆช้างนะคะ ก็เล่นกันโชว์เลยนะคะ วันนี้นาโนนะคะ ตัวจี๊ดไม่เหงาแล้วนะคะ มีเจ้าหญิงกาละมังนะคะ มาอยู่ข้างๆนะคะ วันนี้ นี่นะคะ กะละมังยืนหลับ หลับไหมนี่กะละมัง นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ยืนอ่อยนาโนอยู่นะคะ <laughs> ยืนอ่อยนาโนอยู่นะคะ เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มซาวหน้าซาวหลังแล้ว สวัสดีค่ะแม่ควาน สวัสดีค่ะคุณแม่อาลี สวัสดีค่ะ ยืนหลับแล้ว เด็กง่วง ง่วงก็ง่วง อยากเล่นก็อยากเล่นนะคะ วันนี้เป็น อ่า วันแรกที่กลับมาเนาะ หลังจากที่ควานโอมนะคะ หายป่วยนะคะ กาละมังก็กลับเข้ามาสู่ซุ้มเขียวนะคะ เช่นเก่าเช่นเคยแล้วนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะเล่นกับนาโนนะคะ อีกใจหนึ่งนี่ก็แบบหนังเท้า หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อนนะคะ <laughs> หนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนนะคะ จะนอนดีไหมเนาะ จะนอนดีไหมเนาะ มาแล้ว ถอยหลังมาแล้ว ก่อนที่จะ อ่า ถ่ายคลิปนะคะ มี มีช็อตเด็ดนะคะ แต่ว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นไม่ทันนะคะแม่ๆ <laughs> เลยเก็บช็อตเด็ดไม่ได้เลยนะคะ เลยอดช็อตเด็ดให้แม่ๆได้ดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ นี่เลย เลยทางเป็นหนึ่งกระเจี๊ยบ เด่นมา เลยทางเวทีมันเด่นเรื่องนี้ละ
ดูมงคลนะคะ มงคลนี่จะดุด สิดุดไปทางไหนนั่นมงคล อุ้ยเจ้ายักษ์มาแล้ว พี่ยักษ์มาแล้ว
วิ่งใจใหญ่ไหมเรียกไหมตาเออ นี่ไม่ได้เมื่อเมื่อ
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์จะไปหาปอมแปมแล้ว ทำเป็นไม่สนใจนะคะ ทำเป็นไม่สนใจ งอนกันหรือเปล่า <chuckles> ดูนะคะ ดูนะคะ หนุ่มสาวจีบกัน ง้อกันอยู่นะคะ ง้อกันอยู่ งอนงอนนะคะ พี่ปอมแปมงอนบุญชูนะคะ งอนบุญชู บุญชูง้อใหญ่เลยนะคะ ง้อใหญ่เลย กำลังตามง้อสาวนะคะ บุญชู เจอสาวงอนนะคะ แม่แม่ค่ะ สาวงอน วันนี้มีเล่นตัวนะคะ วันนี้เล่นตัวงอน เพราะว่ามี มีคุณแม่ทองกวาวมาเนาะ มีคุณแม่ทองกวาวมา แล้ว อ่า บุญชูนี่ไปเล่นกับคุณแม่ทองกวาวนะคะ พี่ป๋อมแปมเลยงอนนะคะ เลยงอน
ลุกยังไงถึง
เจ้ายักษ์ง้อใหญ่เลย จะหายงอนหรือเปล่านะคะ จะหายงอนหรือเปล่า ดูวิธีง้อ อ้าว นอนแล้ว นอนแล้ว อันนี้นอนแล้ว
ไปแสดงครับผม จะพาไปแสดงไม่ไป
อ๋อ จะพาไปทำงาน
ใช่
อ๋อ อุ๊ย ผายลมให้เลย <chuckles>
ลุกอ่ะเอ้า
ไม่เอาอะ ควานโอมจะพาไปทำงานนะคะ แม่ๆค่ะ จะไปแสดงที่ลานแสดงใช่ไหมคะ
ที่ลานแสดงครับผมแสดงแล้ว
อ๋อควานโอม ควานโอมจะพาไปที่ลานแสดงนะคะ กะละมังนอนเลย <chuckles> ไม่ยอมไปนะคะ แม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลุงตะวัน สวัสดีค่ะ โอ้ย บ่ยอมไป บ่ยอมไป อีหล่าพ้อหมู่แล้วสิให้อีหล่าจากหมู่ไปได้จั่งใด เจ้ายักษ์น้อย ชูจะจีบสาวหรือครับ เจ้าลูกชายนะคะ งอน อ่า เจอสาวงอนนะคะ เจอสาวงอน เจอสาวงอน <chuckles> ควันอม ควันอม ควันอมเจอดีเข้าแล้ว เอา เอาแล้ว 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 <laughs>
โอ้ อ๋อ
กะละมังไปแสดงตอนไหน
บ่าย บ่ายบ่ายโมงครึ่งครับ
บ่ายโมง
มานะ จัดทางแสดงต้องไปแสดงครับผม
มาลงมาลง มาลง
เด็กเด็ก เด็กกลับมาอีกบ่
มาลงมาลง
มาน่าจะรู้ถึงเย็นเลยครับผมเพราะว่า
อ๋อ
แสดงเสร็จก็บ่ายสาม
โอ้จะไปเป็นดาราแล้วนะคะเจ้าหญิงกะละมัง อย่าบอกนะว่าถือกะละมังเข้าลานแสดงนำป๊า
ครับ กำลังคิดค้นวิธีวิธีชูดบาสยังไงให้คือกำลังด้วย
ด อ๋อ จะไปชูตบาสยังไงนะคะ ถือกะละมังไปด้วย โอ้โฮน่าติดตามมากๆเลย
เนาะไปไปก่อนนะครับ
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
มาลงมาลง มาลงมาลง มาลง
สวัสดีค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีคุณแม่โก๋โก๋นะคะ อุ๊ยดู ดูนะคะดูนะคะ คึกมากนะคะกินน้ำมะพร้าวแล้วดีดนะคะ น้ำมะพร้าวแม่โสนี่คึกจริงๆนะคะพรีเซนเตอร์น้ำมะพร้าว คึกมากนะคะโอ้โฮ อาโนหลังแอ่นแล้วโนหลังแอ่นแล้วอุ๊ยตาเหลือง โอ้โฮ ก้านคอเลย อ๋อแม่ควานมันเบลอค่ะอ๋อใช่ไหมคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ อ่าถ้าไลฟ์ใหม่จะชัดไหมเนาะนะคะ สัญญาณไม่ชัดใช่ไหมคะคุณแม่คะ อ่าเดี๋ยวแม่ควานลองจบไลฟ์นะคะแล้วก็ลองไลฟ์ใหม่เนาะ อ่าเดี๋ยว มันเบลอมากเลยใช่ไหมคะคุณแม่คะ จ้านะคะอ่าเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตจบไลฟ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ให้แม่ๆนะคะได้รับชมนะคะ ถ้าอ่าคลิปนี้ถ้าเกิดอ่าเบลอนะคะหรือว่ามีข้อผิดพลาดเนาะต้องขอโทษขออภัยนะคะแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ